คงจะเป็นวันแรกที่ได้เจอนะฮะ
รู้สึกแปลกใจนิดนึงว่าแบบเจอผู้ชายตัวเล็ก
อืมดู กลมๆแก้มป่องๆอะไรเงี้ยก็โอเคก็น่ารักดี
แต่ว่าก็ดูแบบเขาหน้าตาดีนะ
ก็มีความคิดว่าอยากจะทำความรู้จักแต่ทีนี้คือต่างคนต่างก็แยกย้ายไปใช้ชีวิตประมาณสักปีหนึ่งถึงกลับมาเจอกันแล้วแล้วมีโอกาสได้คุยกัน
เรียนจบแล้วกลับมา หางานทำแล้วก็แบบได้ได้ได้ทำงานเลยก็ทำที่บ้านอยู่ที่บ้านก็ happy อยู่กับครอบครัว ได้รู้จัก และก็เหมือนพูดคุยกับกลุ่มผู้เพื่อนพี่เขาอะไรอย่างเงี้ยเจอพี่เขาบ่อยขึ้น
ก็เป็นเพื่อนแบบเป็นพี่เป็นน้องคุยกันอะไรกันให้คำปรึกษากันนู่นนี่นั่น
แล้วเวลามีปัญหาหรือมีเรื่องอะไรก็แบบคือคุยได้ปรึกษาได้ตลอด
แล้วคุยไปคุยมาก็เลยก็เลยเริ่มที่แบบว่า เอ๊ะ
เออเรารู้สึกหวั่นไหวนะกับคนคนนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นหนูนะที่ถามว่า เออพี่คิดอะไรกับหนูไหมเนี่ย
เราลองมาลบเรา เราลองมาคบกันก่อนดีไหมอะไรเงี้ย
หนูก็แบบ อืมก็ลองคบกันดูก็ได้ถ้าอย่างนั้นอ่ะ
หลังจากนั้นก็ได้คบกันคบหาคบหากันก็มันทำให้เราสดชื่นไปด้วย ครับผม
รู้ไหมว่าเราเจอกันครั้งแรกตอนไหน ความทรงจำเกิดขึ้นเมื่อไร เมื่อไรที่ทำให้เราสองคนเริ่มหวั่นไหว หรือจะเป็นในตอนที่คุณต้องนอนเสียใจ หรือในตอนที่เราต้องไกล มันทำให้ผมได้รู้ว่าคิดถึงแต่คุณ และในตอนนี้ในเวลานี้ ล่วงเลยมานานเป็นปี ให้ดวงดาวนั้นเป็นเหมือนพยานว่า ขอสัญญา
ตอนที่จะขอแต่งงานเหรอครับ ไปที่บ้านเขาไปกินข้าวกับที่บ้านเขาก็เลยเอ๊ะลองถามเขาดูดีกว่า
คือเขาพูดกับหนูคำหนึ่งว่าเออ พี่ไม่อยากกินข้าวคนเดียวแล้วอะพี่ไม่อยากใช้ชีวิตคนเดียวแล้วหนูว่าเป็นความสุขในชีวิตเขาอะไรเงี้ยเออเหมือนแบบเขาคงไม่มีความสุขอะไรประมาณเนี้ยเดี๋ยวแต่งงานกันดีกว่าเนาะ
เราเกิดมาเพื่อเป็นของกัน และกัน นี่คือบัญชาของสวงสวรรค์ให้เราต้องเจอกันสักวันในชีวิตนี้เกิดมาดูแลหัวใจอีกดวงเกิดมาเพื่อรักแค่คนนี้เกิดมาเพื่อมี สักวันที่ฉันมีเธอ
ตอนที่คบกันมีปัญหา ก็มีบ้างครับยังไงคนสองคนอยู่ด้วยกันยังไงก็ต้องมีปัญหาอยู่แล้ว
เป็นคนที่คิดอะไรเยอะอยู่แล้ว แล้วก็ เซนซิทีฟ
แต่ทีนี้คือวิธีการแก้ปัญหาของเราคือคือการนิ่งเงียบซะมากกว่า
ต้องคิดทุกอย่างที่พูดแต่ไม่ควรพูดทุกอย่างที่คิด
เราให้ปรับอารมณ์ให้มันเย็นก่อนแล้วค่อยเรามาคุยกัน
แล้วเหมือนเขาก็เดินเข้ามา แล้วเขาก็บอกว่า อืม งั้นก็พี่ขอโทษแล้วกัน
คือยอมรับว่าผมบางทีผมก็บางทีก็อารมณ์ร้อนไปแบบควบคุมตัวเองไม่อยู่อะไรเงี้ยผมก็พยายามที่จะไม่พูด พยายามที่จะแบบอยู่ห่างๆแล้วก็พยายามที่จะมาสงบสติอารมณ์ก่อนแล้วค่อยกลับไปคุยกันทีหลัง
พอหลังจากนั้นพอดีเขาก็แบบ คือก็ก็ก็ดีขึ้น
ก็ ปัญหาทุกอย่างมันก็สามารถคลี่คลายกันได้ครับ
เราเกิดมาเพื่อเป็นของกันและกัน นี่คือบัญชาของสวงสวรรค์ให้เราต้องเจอกันสักวันในชีวิตนี้เกิดมาดูแลหัวใจอีกดวงเกิดมาเพื่อรักแค่คนนี้เกิดมาเพื่อมีสักวันที่ฉันมีเธอ
หนูก็ สัญญาว่าจะรักแล้วก็จะดูแลอ้วน เพราะว่า เพราะว่าชีวิตนี้มันสั้นไง ทะเลาะกันน้อยๆ แล้วก็รักกันนานๆ จะได้แบบ อายุยืนด้วยนะ แล้วก็ยิ้มวันละนิด จิตมันจะชื่นบาน
คำสั้นๆมันมากกว่ารักคือแบบทั้งความห่วงใย ทั้งคำสัญญาที่จะดูแลเขาทุกอย่างที่เป็นผมเนี่ย ก็คือเขานี่แหละครับ
เราเกิดมาเพื่อเป็นของกันและกัน นี่คือบัญชาของสวงสวรรค์ให้เราต้องเจอกันสักวันในชีวิตนี้เกิดมาดูแลหัวใจอีกดวงเกิดมาเพื่อรักแค่คนนี้เกิดมาเพื่อมี สักวันที่ฉันมีเธอ เราเกิดมาเพื่อเป็นของกันและกัน นี่คือบัญชาของสวงสวรรค์ให้เราต้องเจอกันสักวันในชีวิตนี้เกิดมาดูแลหัวใจอีกดวงเกิดมาเพื่อรักแค่คนนี้ เกิดมาเพื่อมี สั วันที่ฉันมีเธอ เราเกิดมาเพื่อเป็นของกันและกัน นี่คือบัญชาของสวงสวรรค์ ให้เราต้องเจอกันสักวันในชีวิตนี้ เกิดมาดูแลหัวใจอีกดวง เกิดมาเพื่อรักแค่คนนี้ เกิดมาเพื่อมีสักวันที่ฉันมีเธอ เราเกิดมาดูแลหัวใจอีกดวง เกิดมาเพื่อรักแค่คนนี้ เกิดมาเพื่อมีสักวันที่ฉันมีเธอ